สบายดี
สบายดี
สบายดีจ้าพี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศด้วยจ้ามื้อนี้แม่สิมาเฮ็ดอันผัดเผ็ดกบให้ลูกกินเนาะพี่น้องเนาะ อันซึ่งว่าลูกนะยังเฮ็ดบ่เป็นปานใดพี่น้องก็เลยมื้อนี้ก็เลยแบบสิมาเบิ่งแม่เฮ็ดก่อนเนาะพี่น้อง ว่าเพิ่นเฮ็ดแนวใดเนาะฮอบหน้าเฮาจังเฮ็ดให้เพิ่นกินพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นสิโชว์ฝีมือ เฮ็ดอาหารให้ลูกกินเนาะพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดเมนูผัดเผ็ดกบพี่น้องมื้อนี้เนาะ สิเป็นแนวใดก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยจ้าไปเลยจ้า อันดับแรกเพิ่นก็เตรียมอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ หัวสิงไข่หัวข่ากับอันขิงเนาะ
หอมแดง หอมแดง
แล้วก็หอมแดงนี่กำลังซอยอยู่พี่น้อง เพิ่นซอยเตรียมไว้แล้วเนาะพี่น้องเนาะอืม เอาไปเบิ่งขั้นตอนวิธีการเฮ็ดเลยเนาะพี่น้อง บัดนี้แม่ก็สิตำมักเผ็ดพี่น้องตำมักเผ็ดใส่หยังแม่
ใส่กระเทียม
ตำมักเผ็ดใส่กระเทียมเนาะ แม่ว่าตำมักเผ็ดใส่กระเทียมเพื่อให้มันหอมเนาะพี่น้องเนาะนี่ ใส่น้ำมันแล้วก็เอากบลงไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ใส่หัวข่าขิงแล้วก็ตะไคร้เนาะ หลังจากเอาอัน เอาข่าตะไคร้ลงเนาะพี่น้องแม่ก็สิใส่อันมะเขือตำกับกระเทียมใส่เกลือเนาะเอาลงไป เอาลงไปผัดมันคั่วใส่เลย
ผัดเผ็ดกบลูกจะกินผัดเผ็ดกบฉันจะผัดให้กินเหรอ
วันนี้ก็สิใส่อันชูรสหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ใส่หน่อยนึง
ชูรสหรือว่าแป้งนัวอะไรเนาะ นี่เนาะพี่น้องนี่สิประมาณนี้ เฮ็ดแบบผัดเผ็ดกบแบบ สิว่าอาหารไทยก็ว่าเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามันเป็นแบบสูตรลาวๆเนาะนี่ แบบลาวๆ
บัดนี้ก็เอาใส่น้ำมันส้มกัน
ใส่หน่อไม้ส้มเนาะพี่น้อง
ส้มๆนัวๆแล้วน้ำมันส้ม ส้มนัวได้น้ำมันส้มใส่ผัดเผ็ดกบมันถึกได้
หน้าตาพี่น้องหอมขนาดเลยหอมแบบหอม
หอมเป็นตะแซ่บเนาะ
หอมหัวข่าหอมขิงนะพี่น้องนี่ วันนี้เราไปใส่ใบมะกรูดเนาะพี่น้องเนาะนี่ เพิ่มความหอมเนาะ ลดความคาว เบิ่งไว้เนาะพี่น้องเนาะเทื่อหน้าเราก็เฮ็ดเฮ็ดสู่แม่กินเนาะ
จะกินคือแม่เฮ็ดให้กินตอนยังน้อย
แม่นแล้วพี่น้องตัวยังน้อยนะแซ่บแซ่บได้แม่เฮ็ดให้กินเนาะ กินกับหุงข้าวเหนียวยังน้อยเนาะ หุงข้าวเหนียวใส่หม้อแหละ
เอาลงเลยแบบนี้น้ำมันเขา
วันนี้เราก็จะเอาน้ำลงไปใส่เนาะพี่น้องเนาะ
มันพดแล้วจะเอาหอมแดงเอามาเล่นปกหน้า
ใส่น้ำอีกเนาะพี่น้องเนาะใส่หลายๆหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่า
กินกับข้าวหุงเด้อพอดี
เผื่อมันสุกแล้วก็เพื่อเรากินกับอ่าข้าวเจ้าเนาะ วันนี้แม่ก็สิเอาอัน
เอานางเลิศเอาหอมแดงเอามังเล่นลง
เอานางเลิศ
ใช้หน้าผัดเผ็ด
นี่เนาะประมาณนี้พี่น้องนี่ สื่อผัดเผ็ดแต่ว่าบ่เผ็ดพี่น้องเลย <laughs> แม่กินเผ็ดบ่ได้เนาะ
กินเผ็ดบ่ได้
ใส่มะเขือดิบเนาะ
อืม
คันแบบคันแม่นอันเป็นแบบ สูตรไทยก็ต้องใส่อันเครื่องแกงเนาะพี่น้องเนาะเครื่องผัดเผ็ดเนาะ แต่แบบลาวๆเฮานี่บ่ได้ใส่เนาะ แม่ได้เหยาะปลาแดกใส่หน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ใส่แล้วใส่ไปแดงหน่อยหนึ่ง
วันนี้น้องโตเกียวซีซี่มึงเนาะพี่น้องเนาะรสชาติสิเป็นอะไร
นั่นน่ะเป็นผง
อืม พอดีเนาะพี่น้องเนาะ หอมแซ่บ
สบายดี
สบายด
สบายดี
ี สบายดีและสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับเฮาคือเก่าเนาะกับช่องสาวลาวเซโน Family พี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมากินผัดเผ็ดกบเนาะแม่เฮ็ดให้กินพี่น้องนี่
ผัดเผ็ดกบจ้า
แม่เฮ็ดให้กินเนาะมื้อนี้ หอมหอมพี่น้องเอ้ย
สาวซุกเป็นคนคั่วกบลอกหนังกบเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ให้แม่เพิ่นเป็นคนลงมือผัดเนาะ อืม
ข้าวอันนี้ก็น้องโตเกียวเป็นคนหุงเนาะพี่น้อง
จับเอา
ถ้าใครยังบ่ได้เบิ่งคลิปหุงข้าวก็
ให้น้องน้อย
สามารถย้อนไปเบิ่งได้เนาะพี่น้องเนาะคลิปที่น้องโตเกียวหุงข้าวใส่เตาอันเตาฟืนเนาะ
น้อง
ขอซิมก่อนเนาะพี่น้องจะคำจากใด
มองง่ายแมวมากจ้ะ
อดใจบ่ไหวหิวข้าวแห้งตอนนี้
<laughs> โอ้ใจบ่ไหวว่าซะ <laughs> ได้บ่รู้คือสองโมงโอ้ใจบ่ไหวเลย
โอ้เกือบบ่ายโมงแล้วบ่ายโมงกว่า
บ่ายโมง
อืม
โอ้
รสชาติเดียวตอนที่เรากินตอนยังน้อยเลยพี่น้อง
แบบ
ผ่านผ่านมาหลายปีรสชาติยังคือเก่า
บ่ได้ใส่น้ำตาลได้พี่น้อง
แซ่บคือเก่า
เขาใส่อันมันก็สิหวานน้ำมักเล่นเนาะหวาน
พอแล้ว
อืม
น้ำมะเขือเทศอะพี่น้อง
ตั้งแต่ไหนวะตั้งอดใจบ่ไหวสวยหนึ่งโมงแล้วมั้ย
อืม แล้ว กบขาใหญ่ใหญ่เนาะ
หอมหอมพี่น้องเดี๋ยวซีมกันเด้อ
พี่น้อง เอฟ ซี กับมักกินนั้นผัดเผ็ดกบอยู่บ่เนาะมากินนำกันเด้อมื้อนี้เด้อ ผัดเผ็ดกบ
แซ่บๆพี่น้องเลย มาเด้อจ้ากินข้าวนำกันพี่น้อง
กินข้าว
เบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ
กินข้าวน้ำแม่ว่าเยอะอยู่ทุ่งนาที่ใด เอฟ ซี แต่ละคน มารถกันอยาก
มีตอนขิงตอนข่าเนาะ
พี่น้องป้องป่าลูกหลานมารถเด้อ อยู่ทุ่งนา
คำใหญ่ๆพี่น้องป้าลงน้อยคำใหญ่
อืม
อืมหิวข้าวแห้งค่ะพี่น้อง
หิวข้าวแห้งหิวข้าวแห้งอยากแล้ว
บ่ายโมงแล้วเนาะ หมดก็มากัดกัน อืมขากบกับขาใหญ่ๆขาโตๆเลยเนาะ
แม่โดนๆบ่ได้เฮ็ดให้เขากินไม่ได้เขาเฮ็ดให้แม่กิน
อืมเพราะว่า
มื้อนี้ก็เพิ่นว่าว่า <laughs> อยากกินตอนพัดคือยังน้อยให้แม่พัดให้เฮากินแน่
เพราะว่าเขตใหญ่มาแม่เพิ่นก็ ปล่อยให้เราเฮ็ดกินเนาะ แบบว่าเพิ่นก็บ่ได้สู้เฮ็ดเนาะ บัดมื้อนี้เราอยากให้เพิ่นเฮ็ดให้กินคือตอนยังน้อยหั้นนะ แซ่บคือตอนยังน้อยเป๊ะเลย ข้าวก็บ่แล้วเนาะพอดีแซ่บเนาะข้าว
อืม ข้าวเจ้าหมดแล้ว
ถ้าใครอยากหุงข้าวเจ้าใส่เตาฟืนหรือว่าเตาถ่านนะพี่น้องเนาะ สามารถไปเบิ่งคลิปที่น้องโตเกียวหุงข้าวได้เนาะพี่น้อง
สูตรสาวแมงป่อพี่น้อง
หมูใส่เกลือหน่อยหนึ่งใส่น้ำมันหน่อยหนึ่งเนาะแม่เนาะแซ่บ
อืม หุงข้าวละล้าหลายละบ่แซ่บต้องใส่เกลือหน่อยนึงแล้วก็น้ำมันหน่อยนึง
ใส่อันนี้ก็ใส่คือกัน
เดี๋ยวเฮ็ดให้เขากินเป็นอย่างน้อยแหละข้าวละล้าก็แล้วตอนอย่างน้อย
เนาะ
เพราะว่าหุงใส่เกลือกับน้ำมันเนาะมันมีรสชาติแซ่บ
อืม อืม
ตอน
พี่น้องหุงเป็นหม้อก็บ่พอ
ขันหุงจะช่องน้ำแท้ละแต่หุงแล้วเล็กน้อยเขาบ่อยากเห็น
ตอนยังน้อยนะพี่น้อง อัน ที่มีหมู่น้องคนหนึ่งเนาะอยู่ข้างเรือนกันแหละ อันเพิ่นแหละแม่เพิ่นละไปเฮ็ดเวียกเนาะแต่ละมื้อเพิ่นแหละมาลิ้นเรือนอันเรือนน้องเนาะ แล้ว น้องแม่น้องแหละ สิหุงข้าวไว้แต่ละมื้อเนาะก็กินข้าวเพิ่นแล้วได้มากินข้าวข้าวหุงเรือนอันเรือนน้องน้อยนะพี่น้องอะเพิ่นละติดใจ ติดใจแล้วเพิ่นไปบอกแม่เพิ่นว่า ให้หุงข้าวคือเรือนน้องอะนะมันแซ่บพี่น้องเอ้ย
อืมมันเหลืออยู่
เรือนน้องแหละหุงข้าวใส่น้ำมันกับ เกลือเนาะพี่น้อง
บัดแล้วแม่ก็มาถามแหละว่า มาถามแม่เนาะ
เจ้าหุงใส่ไปช้าง <laughs> ลูกค่อยคือว่ามากินแล้วเมื่อบ่ค่อยหุงคือเจ้าหั่น
อืม
<laughs> หุงใส่น้ำมันหน่อยนึงเกลือหน่อยนึงหุงข้าวละละแล้วบ่กินลูกค่ะ
อืม
บ่แซ่บเขาว่าค่อยหุงใส่รสนั้นแล้วมันแซ่บแล้วกินกันแล้ว
แซ่บคือเก่าพี่น้องเลย อากาศก็ดีเนาะลม
ตักเอาเลย
แซ่บแซ่บแฮง เนื่องจากว่าหิวข้าวหลายแน่เนาะแบบมันสวยแหละ
อร่อยจนต้องเติมเนาะว่ะ ตอนนี้เราก็เติมข้าวอีกเนาะพี่น้องเนาะแซ่บ
อืม ตอนเที่ยงก็กินเลยพี่น้อง
มันเป็นยาค่ะเพียงกินรส
อืมความ
สุขภาพแข็งแรง ปัดค่ะปัดขิงลงเขากินทุกคนนะ
ใส่ขิงอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ
เคยกินมาแต่ยังน้อยเลย
ข่าอ่อน
กินมาทุกคน
งานออกพรรษาปีนี้ก็คือสิเงียบเหงาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละปีนี้ พอแต่เข้าออกห่วงนี่ก็ เริ่มเข้าอั่น ออกพรรษา แต่ละคนก็สิไปงานออกพรรษาเนาะพี่น้องเนาะ
มีงานแล้ว
ปีนี้เราไม่ได้ไปแล้ว เงียบเหงาอยู่แล้ว
โลกเราเปลี่ยนไปนะพี่น้อง ถึงว่าโลกสิเปลี่ยนไปแต่หัวใจเราอย่าเปลี่ยนผันเด้อพี่น้อง
หัวใจนั่นคือเจ้า
ให้ฮักแพง
หักแพงคือเก่า
กันคือเก่า
ตอนนี้เราก็อิ่มกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะเกลี้ยงเลยเนาะ
เกลี้ยงจนบ่เหลือ
แซ่บแซ่บเลย
แซ่บ
แซ่บ
<laughs>
แฮงพี่น้องข้าวก็จนเบิดหม้อเนาะ
แซ่บจนบ่เหลือเนาะ
แซ่บแฮง
คืออันช่วงนี้เนาะพี่น้องเพิ่นคุมเข้มพี่น้อง ก็คือแบบว่าเพิ่นล็อกดาวน์บ้าน ล็อกดาวน์เมืองเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ไปทางใดเลยเนาะส่วนน้องโตเกียวเองก็มีแต่ถ่ายคลิปอยู่ในไร่ในนาแล้วก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่แหละพี่น้อง
อยู่ในบ้านในเรือนเรานี่แหละเนาะพี่น้อง
ถ้าว่าแบบมีโอกาสเนาะถ้าโควิดซาหรือว่าโควิดหายเนาะพี่น้องก็สิออกไปถ่ายนอกสถานที่ให้พี่น้องเบิ่งเนาะอย่างเช่นว่าแบบงานประเพณีลาวเนาะหรือว่างานบุญต่างๆเนาะพี่น้องบุญบั้งไฟบ่แบบนี้เนาะน้องโตเกียวก็สิออกไปถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้อง
คันบ่มีโควิดก็ไปโอ้ยบุญกินกินทานทางไปท่ายแก้ว
เออ
แม่นพี่น้อง
ดองอันนี้มันโควิดแล้วแล้วก็เงียบเหงาอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาเพราะไผเพราะมันอยู่แบบนี้แล้ว
แม่น
เพราะว่าช่วงนี้ อั่น โควิดเพิ่นก็ระบาดหนักอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
หนักตอนนี้พี่น้อง
อยู่แขวงสะหวันกับแขวง อั่น คำม่วนเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เพิ่นปิด ปิด เพิ่นล็อกดาวน์เนาะ บ่ให้ออกไปไสเลย แบบ แบบออกไปซื้อของกินเพิ่นก็ยังบ่ให้ออกนะพี่น้อง
แม่น น้องโตเกียวและครอบครัวสาวลาวเซโน Family ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อง FC เบิดซุผู้ซุคนเด้อพี่น้องที่ว่าให้กำลังใจและกดติดตามช่องสาวลาวเซโน Family มาตลอดเนาะพี่น้องเนาะขอขอบคุณหลายๆจ้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสาวลาวเซโน Family เด้อจ้า บ๊ายบาย